โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม The Culling นะฮะ อืม ขอเช็คเซตก่อน <laughs> โอ้โห เซตยาทั้งนั้นเลย เจ็ดสิบห้าฟรังก์ไม่ใช่ครับ ไม่เอาครับ ไม่เอา <laughs> ผมไม่ใช่สายยาครับผม นี่เลยโรงงาน เช็คก่อน เช็คประชากรคนฝั่งนู้นครับ มีหนึ่ง อี เอ ต้องรีบเข้าไปค้นนะครับ ต้องเจอก่อนมันให้ได้ อะไรก่อนก็ได้ มีดขวานซาบาต้า ต้องไปเจอก่อนมันครับ แล้วจากนั้นเราก็ค่อย เอ่อ เปิดเครื่องแก๊สนะครับ หลอกล่อลมควันมันซะ เปิดช้าด้วยแน่ ตอนนี้เน็ตผมอาจจะกากนะครับ ไม่รู้ใครแม่งแย่งเน็ตคนข้างบ้านแน่ๆเลย ถือเป็นหมัดไว้ตลอดครับ ใช้หมัดไว้ตลอด อันนี้ฉีดเลยครับ ไรประโยชน์ โคตรๆ หนึ่งฟรังก์ เก็บไว้ก่อนก็ดี เปิดตู้ไม่มี เฮ้ย ยาอีกแล้ว ปล่อยแรงเหรอ เก็บไว้ คอน เจอคอนแล้ว มา มีเตรียมพร้อมแล้วคราวนี้ Stamina Shot เก็บไว้ ใช้ชิ่ง นะครับ ใช้ชิ่ง เช็คแป๊บ เก้าสิบเก้า ยังอยู่ไกลอยู่เบย ตรงนี้มีตู้อีก ตรงนี้มันที่รูทชั้นดีนะครับ แต่ของดีแทบไม่มี มีแต่ยากับกระเป๋า เอ้ย เอากระเป๋าดีกว่าครับ ส่วนนี้ฉีดไว้ก่อน อ่า กระเป๋าเอาไปรีไซเคิลนะครับ เอ้ย เอาไป แปลงเป็นเงินฟรังก์ จะได้เยอะมาก โอเค มันยังจะอยู่ไกลนะครับ มา แปลงเงินก่อน ยี่สิบ ฮึด โอเค เช็คแป๊บ ฝั่งนู้นด้วย โอ้โห ดักสองทางเลยอ่ะ นี่ยายก็ อืม ไม่มีอะไร ตู้เปล่าทั้งนั้นเลย ไหนดูสิ คนล้อมหน้าล้อมหลังเลย เรานี่เด็กๆเยอะ เอ่อ รีไซเคิล จัดไป อืด อือ โอเค วิ่งดีกว่าครับ ฝั่งนี้มีคนใช่ป่ะ เฮ้ย เสียงคน เสียงคน งัง แม่จ้า รู้ตัวนะจ๊ะ วิ่งสุดตีนเลยเหรอจ๊ะ <laughs> ตัวมี stamina shot เองเหนื่อยเมื่อไหร่เองตายหัวเบะ โอ้ยหยุดทำไม โอ้ยทุบง้างแรงมาแล้วหนึ่งที มา อีกที <laughs> ดูเดี๋ยวง้างทุบเลือดลดไปเยอะโคตรนี่ทุบทีเดียวเนี่ย เอออีต่อยเหรอต่อยเหรอ โอ้มีการดมีการด มึงจะบล็อกได้อย่างเดียวเหรอฮะมีผลักได้โว้ย โอ้โหพี่แกบล็อกเก่งครับเนี่ย
In two minutes, a random package
อีแน่ อี
Airport.
เฮ้ยผลัก ทุบโอ้โห ไม่ไง ขัดใจเออ เออ อี โอ้โหดูเดี๋ยวพี่แก อี
You just beat
เหนื่อยรู้เปล่า
You are a killer! Killer!
เย็ดเป็ดเอ้ย
An enemy just threw something and
เออเอาไป
somebody else.
นี่ก่อนนะแปลงเงินแฟรงค์เอ้ยแฟรงค์เออเอ้ยฟรัง <laughs> พูดผิด เออแล้วก็รีเลือดสักหน่อยครับ
I hope this makes you feel better, just knowing that this health station made it live long and watch your back.
เดี๋ยวเช็ค คนก่อนก่อนรีเลือด โอเคยัง ไม่มี
Do you have a pacemaker or other embedded bioelectronic device?
แล้วก็ไปเรียกเครื่องโดรน ดีกว่า
We should have asked that before we started treatment.
เอา ยาสักหน่อยแล้วกัน ผมว่ายานี่ก็เยอะน่าช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ
I like you. Come back later and I'll give you a back rub.
แต่ปัญหาคือ จะเรียกตรงไหนดีที่คนมันน้อยๆหน่อย เราไม่อยากมีเหลืองเยอะนะครับ อืม ตรงไหนดีเนี่ย
Someone
เสียงร้องโหยหวนอีกหนึ่ง
was just beaten to death.
ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลือกจะมีกล่องฟ้าใช่เปล่า <laughs> เปิดกล่องฟ้าเลยดีกว่าถ้างั้น เพราะว่าไอ้เครื่องโดรนที่ผมต้องใช้เนี่ยมันใช้แค่เจ็ดสิบห้าฟรังก์นะครับ เลยใช้ไม่เยอะ ว้าวอันนี้แหละของมีคมเนี่ยที่ว่าต้องการนะครับ เพราะอันนี้มัน <laughs> โคตรจะเชื่องช้า
Do you have any bones on the outside of your skin?
นี่ เปิดซะหน่อยครับเปิดช้าจริงๆประตูเนี่ย เช็ค โอเคไม่มีอะไร มีอะไร มีหัวคนใครเอามาแช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยเป็นพวกซาดิสแน่ๆเลยครับ ชอบกินหัวคน
Delivered to Vulcan Airport. Thanks for playing
ไม่มีอะไรเลยแฮะ
Press.
อ่าเช็คประชากรโลกหน่อย อยู่ฝั่งนู้นแหละครับ
Just killed some
งั้นผมต้องหาเครื่องโดรนแถวๆนี้ สินะ เจ็ดสิบหรือว่าเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าโอเค นู่น เฮ้ยยู ว้าวยูมีเครื่องโดรน นี่ เฮ้ย เออ โอ้โหฟันช้าใช้ได้เนี่ย นี่แน่ โอ้โหเขามีมีดมีดยุคดึกดำบรรพ์ เฮ้ย นี่แน่
You killed your enemy with a razor-sharp blade.
แล้วก็แย่ง เป็นไงล่ะ ความบรรลัย <laughs> ความบรรลัยของคนของผมเอง อืม speed เท่ากันครับแต่ว่าอันนี้แรงกว่า เอาอันนี้แหละเนอะ เดี๋ยวเช็คคนก่อน สักแป๊บ โอเคใกล้ๆนี้ไม่มีทำเป็นเดทดีกว่าครับส่วนยานี้เราจะเก็บเอาไว้ใช้นะครับยามจำเป็นนะครับ นี่แน่ไอ้ นี่ครับวัสดุธรรมชาติ เออ โอเค เอาไม้มา ฟิวชั่น เร็วๆเลยหวาดเสียว ทาถูทาถู โอเคเก้าห้า โอเคยังอยู่อีกไกลครับต้องเอาไว้เลือดเต็มครับ ไม่งั้นซวย โอเค เช็คแป๊บไม่มี ทาถูทาถูอ่าเต็มแล้ว แล้วจุดเรียกเครื่องโดรนอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย I am จะเรียก เงินฟรังเก็บไปด้วยครับ เผื่อมีครั้งจำเป็นที่ต้องใช้ เอ เหมือนกับว่าเราเชือดไก่ไงไม่รู้ครับรู้สึกไม่ค่อยภาคภูมิใจสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ตอนนี้มีครับเครื่องโดรนแน่นอนสักเครื่องหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าจะอยู่ตรงไหนอะดีหาไม่เจอรู้สึกมันจะสุ่มด้วยหรือเปล่าจุด drop เครื่องโดรนเนี่ย นั่นไงเจอเบล อยู่ในป่าด้วยโอกาสซ่อนเร้นเยอะ หมายถึงโอกาสผมซ่อนเร้นแล้วก็เรียกเครื่องโดรนนะครับ เรียกแป๊บเอ้ยดูแป๊บ อืม เรียกเลยแล้วกันนะเจ็ดสิบห้าเป็นเซตยา <laughs> เซตยาที่โคตรจะดี
Your eligibility to receive a personal item has been confirmed.
เนี่ย มีเกราะวิ่งเร็วต่อยแรงแล้วก็ยาฮิว
Unless it gets shot down in transit,
ครับ
please wait by the landing pad in
ดูสิเก้าเก้าอยู่โอเค
sight.
ยังไม่ค่อยน่าห่วงครับ ไปแอบในในซ่องหลืบหินดีกว่าอะไรงั้น เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกดผิด นู่นนู่นมาแล้ว
Someone is butchering other contestants.
ความไวเป็นเลิศ เฮ้ยรีบๆลงหน่อยก็ดีนะพี่ เสียวครับ อืม เร็วๆสิ ชักช้าจุงเบยอ่ะ ไม่ทันใจวัยรุ่น อย่างนี้ต้องเอามีดปาเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวหาย โคบาดีกว่าครับไม่ค่อยได้ใช้ฟุบ โอ้โหหอกหักไอ้หอกเพิ่งโดนแม่งเล่นตัว ไหน โคบากูหายแล้ว เร็วๆเลยเพ่ เฮ้ย ช้านะ เออเอายาปาแม่ง รีบๆเปิดแล้วเข้า และเซตนี้ก็เป็นของข้าเรียบร้อย เอ้ยเอาเกราะก่อนเลยครับ ยาแล้วก็ ที่วิ่งเร็วอยู่ไหนอันนี้ไม่ใช่ นี่ speed นะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยาครับ ทิ้งอันไหนดีแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ทำใจลำบาก อืม อ่าฉีดนี่เลยแล้วกันฟึบแล้วก็เก็บปั๊บไปเรามีสองหลอดเกราะด้วย ไหน ไหน people ฝูง people อยู่ไหน เงียนเอ้ยเซียน <laughs> อยากฆ่าคน อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยครับ ฝั่งนู้นกันตึมเบย สิบสองนาทีด้วยเนี่ย อืมเหลือกี่คน อ้าวเหลือตู้กับมัน กันคนละสอง เฮ้ยไวไปนะ สิบสองนาทีเองครับเพิ่งจะสิบสองนาที มันแปลกๆครับ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นได้ เสียงเหมือนเครื่องโดรนเลยแฮะหรือเองเรียกอะไรที่ขั้นเทพมา ใกล้ๆนี้ครับใกล้ๆนี้ มาศึกสุดท้าย เฮ้ยผลัก อุ๊ยอุ๊ยมันพยายามตุยหลังครับ เพราะตุยหลังนี่มันจะแรงมาก มันมีเกราะด้วย เฮ้ย นี่แน่ อุ๊ยนั่นไงตุยแล้วมันตุยแล้วมันตุยแล้ว โอ้โหตายแม่นตายแม่น อุ้ย ชิบไก่แล้ว เออ